สบายดีสบายดี โอ้มีหอดม่องพร้อมบ่นี่
ไอ้อีกลางบ่
ฮะ โอ้ยปลาปลาในสาอืดเด้
ไม่จังเลยคนแล่นรถทุกคนมากู้มา
วัวเข้าไปตลาดไม่ได้เลย
อันนี้ขนาดพันสามสิบแล่นเซี่ยวสาวอยู่สุดทางเลย
สายชาติฉันว่างอยู่นะเมื่อไหร่
อีลาอีลาอยู่สุดทางเลย
โอ้บรรยากาศสดใส สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วครับสองเชนจังครับ มื้อนี้มาบ้านพี่ปู่ครับผม มาเรียนนำไอ้สาธิตก่อนเปิดเปิดไฟได้อยู่วะนี่
เปิด เปิดที่อยู่เปิดดี
บ่ติดวะ บ่ติดเว้ย
เปิดดี
น้ำคือขุ่นแท้ ตะเว็นตกอะเนาะ
เยอะบายบาย
ตะเว็นตกดินบ่ได้มาโดนแล้ว
บาย
โอ้ทักทายสาธิตครับ สวัสดีสาธิตครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทรงผมเปลี่ยนไปตัวนี้
จวดจ๋า
ทรงผมจะเปลี่ยนไปวะ
ผมเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้ตัดใหม่อะเนาะ มาคือมาเฮ็ดทรงคือข่อยแท้บาดนี่
เดี๋ยว
จะรอเรียนข่อยได้นี่ จะรอเรียนข่อยแม่นบ่นี่ โอ้ตัดถึงบ่ได้ตัดได้จักมื้อ
เออ
ตัดได้จักมื้อ
ดันเลยแล้ว
ตัดได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว โอ้ สวัสดีพี่อ้อยแสงสมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
แจงรวมปองบ่
<laughs> ไปจะพาไปใส่เวทกบเป็นบ่เวท
ที่ไหน
ไอ้เนี่ยนี่เวทนี่
เหมือนบ่
<laughs> ปักน้ำมือนี่ก็ได้ตัวนี้
ผมว่าพอได้ปนอยู่ว่า ไหลเลยว่ามันโดดลงแต่แต่แต่
แม่น
ใจเลยบุรีใส่มันบริพัตร
โอ้ยมันก็ใส่ผมบ่ใส่ดอกอยู่นาข้อยก็เลี้ยงไว้หลายอยู่กบคุมื้อก็เซาใส่แล้ว
โอ้ยมึงมามาเนี่ย
<laughs> บ่
บางอี
กกซ่าจะปลูกไว้อยู่ไสมันใหญ่แล้วบ่ เทิงพู้นบ่ใหญ่แล้วบ่
เออ
นี่แหละครับผมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเลาะเล่นทาง เอ่อทุ่งนาครับ มาแต่แพพี่จอนนี่ น้ำขุ่นขุ่น
มันเปิดข้างในผมบ่
ค่ำแหน่
ไอ้ไอ้เปิดไฟแล้วได้ เปิดไฟแล้วเนี่ย
แม่น
บ่มีไฟบ่นี่ ตัดน้ำตัดไฟแล้วบ่ทั้งพี่
ตัดตัดไฟเหรอนี่ไง
<laughs> ตัดน้ำตัดไฟแล้วบ่ นี่ติดแล้ว
แก้ว
เออ มาแต่ถ่ายอ่าอิหยังเกาะเพลง cover อันคนบ่พอบาทเด้เนาะ <laughs> คนบ่พอบาทตัวคนบ่พอกระเทือนก็สิบ่พอบาทตัวน้อยท่าทิต <laughs> ใส่ยังบ่ยังพอได้แก่บ่มื้อนี้ ฮะ
ไม่ไปแก้อยู่บ่
ยังอยู่บ่เอามาสองร้อยเขาจะเอามาให้มา
ยัง
นี่มีแล้ว
เอามาเขาสินี่กิ้งกังเขามาส่งบ่นี่
เออบอก
เอาเงินมาก่อน <laughs> บ่เออเด้อ
บอกเอาไปดูกัน
บ่เอาเงินมาก่อนมันมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
โอ้ยกู ไม่รู้กูเดิน
เนี่ยเอาเงินมาซะก่อนเขาสิขาข้อข่อย
เงินกูเสียแต่ว่า
เออ
โอ้ เป๋า
บอกอยู่ตรงนี้
สอบเบิ่งเอาเงินมาเดี๋ยว
อยู่ตรงนี้
เงินเงินเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามคนที่น้ำมันเอาไว้ยังเลย
เอาเอาเอามาอย่างที่น้ำมันนั่น
มันเราอัดมอง
<laughs> โอ้เอามาอัดบ่อง
ของแก่เขาเอ้
สูบ สูบได้จนยางบ่เปลี่ยนเว้ย
เนี่ยเนี่ยนี่นี่เจ้าไงนี่
ได้
เจ้าไว้อัดกดให้โลให้โลได้ไหน
ฉันไม่อยู่
โอ้ลูกลูกพาวะนี่
ลูกว่าแล้วนี่
ลูกพายากนี่
เดี๋ยวสลูกหนึ่งที่หนารถมอเตอร์ไซค์
โอ้
ในรถมีสี่ลูกก็เด่นสามลูกก็เด่นสี่ลูก
ฮะ ฮะ เจ้าหากินขี้โกงกับเจ้าเนาะมีฮอดลูกพาลูกบ่พาเนาะ ลูกสิบเอ็ดลูกรีโมทพร้อมโอ้ไหนพันหนึ่งโอเคเดี๋ยวค่อยโทรให้
ซื้อเบิดพันแล้ว
ซื้อเบิดพันเนาะ เอาเอานี่กลมหนึงแม่นบ่นี่
บ่
บ่
<laughs> โอ้ปลา
โอ้ยมันสิอิ่มก่อน
เกือบปลาปลาข่อยบ่ทันใหญ่จักเทื่อเดียวนี่บ่ใหญ่ย้อนหยังบ่ย้อนบ่เกี่ยวหัวอาหาร
โอ้
เบิดหัวอาหารเดือนละสอบเว้ย
โอ้ยกินได้เลยปลานิ่นบ่หรือปลาดุกปลาหยัง
เศร้าเท่านั้นตัว
ปลาบึก
โอ้ปลาบึก
ปลาบึกบ่
ปลาบึกปลานิ่มปลาบึง
เออ
ตัวใหญ่ซื้อมาตัวอีปู
ตัวใหญ่หรอบ่
เริ่มแล้ว
นี่ดิ
ใหญ่อะเนาะ
ต้องเสียแล้ว
สองสองสามเดือน
โอเคเนาะเดี๋ยวข่อย อันนั้นให้โทรมาให้
ไปกินหมดแล้วเถอะ
สองร้อยบาทเนาะ
อืม
อ่าสองร้อยบาทโอเค
ให้มันหากินเองนั่นเหรอ
เดี๋ยวโทรมาให้เดี๋ยวไปเบิ่งพาเบิ่งข้างหลังก่อนครับคุณครัวเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน มื้อนี้มา เอ่อเด่นทุ่งนาครับมา ถ่ายงานของไอ้ไว้แสงสินเนาะครับ ก็แวะมากินข้าวกินน้ำอยู่บ้านพี่ปุครับผม บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เป็นเดือนแล้วไป ได้หยังกินมื้อนี้ครับลูกพี่ โอ้สวัสดีเจ๊น้ำนี่นะครับมีผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ค่ายจอห์นนี่มิวสิกครับผม
เจนนี่มิวสิกค่ะ
บ่ค่อยได้อยู่ได้เพิ่นรับงานทุกมื้อได้ทุกมื้อนี่
บ่ค่อยได้อยู่ได้เศร้า
<laughs>
แต่น้ำลูก
มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดหยังกินครับ
มี ต้มไก่บ้าน
โอ้ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านปลาเผา
ปลาเผาเนาะ
หมูเผา แล้วก็
ครับ หลายอย่าง
เอ่อ อะไรอะตำถั่ว
โอ้ตำถั่วก็มี
ตำถั่วจิ้มจุ่มเนื้อ
อืม
มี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 
โอ้เนื้อน่องลาย
หน่องลายเนื้อ
เนื้อน่องลายเนาะ เอ้าอิหยังนี่
หมูกับกระไอ้นั่นกระทะ
เตาวะนี่บ่โอ้เตาหมูกระทะพี่ดินอยู่ไสน้อไปไสน้อพี่ดิน
เตา
นี่นะครับผมบรรยากาศยามแลงผมบ่ได้มาโดนบาดมีฮอดต้นซ่าพร้อม
<laughs>
โอ้
นั่นละสูตรเด็ด
สูตรเด็ดบ่นี่ ไอ้สาธิตของเจ้าวะนี่ ฮะ ของเจ้าเบิดสุต้นบ่ <laughs> เอ้ย
แพงค่ะก็เมีย
บ่รักหรอก
สาธิตว่าแพงค่ะก็เมียกันป้าเลยล่ะ
<laughs> เขาบ่รักหรอก โอ้เสือเอาเขาบ่อันนั้นหรอก มันเนี่ยครับผมบรรยากาศยามแลงพี่น้องมา จังไงล่ะมาเรียนกินข้าวแลงเนาะครับเนาะ หลังจากถ่ายงานแล้วก็มากินข้าวแลงอยู่บ้านพี่ปุครับผม ปาดบ่ได้มาโดนแต่กับบรรยากาศดีคือเก่าครับ พูดบรรยากาศสดใสบัดหยัง ตกลง เรากลมหนึงแม่นบ่นี่ เงินพันนี่ <laughs> ฮักก่อยสาธิต
โอ้
ฮักก่อยสาธิต
มึงมาหาของอีกด้วย
นี่ฮะความ
โอ
ฮักก่อ้กินเนาะ
ย กูยอมมึงกันแล้ว
งานการก็บ่มีหยังสิมาฮักคอกันนี่วะ
เออ เออ ตัวบัว ตัวบัว
อ่าครับผมแค่นี้ละโอเคครับพี่น้องพุ่นนะ ตะเวนตกดินล่ะมื้อนี้ก็ฮ้อนเบิดมื้อ ก็แดดแดดแน่ทั้งหม่องฝนตกก็มีครับฝนตกบ่ทั่วฟ้า ทั้งหม่องก็แดดฮ้อนเป็นตาตาย ปลาก็โอ้น้ำจนขุ่นเลย แต่ปกติน้ำใส เอาสองร้อยแม่นบ่ เออโอเคสองร้อยเดี๋ยวข่อยโทรให้
น้องหน่อยบอกว่าเอ้ยไม่ได้
โอ้กันสองร้อยก็สิซ้ำเงินสองร้อยตัวซ้ำ ยอดเดียวหัวเดียวเนาะ
โอ้ยไม่รู้ไม่แม่
โอ้
กู
ก็ต้องลองของเขาดีเนาะ
นี่ กูนี่เนี่ย
ของเขาดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวไป
เอาแต่ดอกมันก็พอตัวสองร้อย
ซื้อ อันนั้นให้สาธิตก่อน
แต่ดอกมันก็พอ